นะมองว่า ทุกวันนี้คือการจบปริญญาตรีมันเป็นเรื่องสำคัญเป็นความรู้ขั้นพื้นฐาน
ครับอ่ะมันหนึ่งต้องจบปริญญาตรี
อาตมาว่าวุฒิการศึกษาเนี่ยมันต้องจบปริญญาตรีจึงจะคุณมีสิทธิ์ในการรับสมัครรับเลือกตั้งแล้วไม่จริงๆแล้วนะ
ครับ ครับ
อาตมายังมองว่ามันไม่ใช่เฉพาะ
ครับ
การเมืองระดับชาติอย่างเช่นสสนะการเมืองท้องถิ่นทุกทั้งหมด
ก็ควรจะ
สมควรแม้กระทั่งว่าอบต.ด้วยซ้ำ
จบปริญญาคือพื้นฐานต้องปริญญาตรีแต่สมมุติว่าถ้าเขาไม่ได้จบทางด้านนี้มาแต่เขาเป็นปราชญ์ชาวบ้านหรือเขาเป็นกูรูด้านใดด้านหนึ่งจนกระทั่ง
ความคิดส่วนตัว พื้นฐาน ไอ้นั่นมันต้องมีข้อยกเว้น
อย่างนี้ได้ใช่ไหมอ๋อ
มันต้องมีแต่ว่ามันต้อง มีข้อยกเว้นแล้วมัน มีข้อมูลที่เป็นจริงนะ ที่สามารถชี้วัดได้ว่าอ๋อคุณคือด้านนี้จริงๆไม่ใช่
ครับ อืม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 
คิดกันมาเอง
ครับผม
ไม่ใช่ คิดว่าตัวเองมันถนัดด้านนั้นแต่แท้จริงๆแล้วสังคมเขาไม่
ครับ
มองว่าไม่ใช่อย่างนั้นนี่
ครับผม
มันก็ต้องเขียน กฎหมายไว้
ครับ
มันก็อยู่ในเนื้อหาสาระ
อืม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 
นี่แหละเรื่องเหล่านี้แหละอาตมามองว่า วันนี้ การปฏิรูปประเทศไทยเนี่ย ยัง ไม่ได้ ไปถึงสิ่งที่ว่าภาคประชาชนหวังไว้ ที่ประชาชนเรียกร้อง
ครับ อืมอืม
การปฏิรูป ประเทศไทยวันนี้ถามว่า ปฏิรูปด้านใดบ้าง คลุมหมดเลยนะเขาพยายามคลุมแต่ถามว่า
อืมอืมอืม
ปฏิรูปการเมืองเป็นอย่างไรปฏิรูปพรรคการเมืองเป็นอย่างไรก็เงียบนิ่งสงบ
ครับ
ขันติ
ครับ
อหิงสา
อืมอืมอืม
ไม่มีอะไรจริงไหมโยม
ไม่อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ก็คืออยู่ในช่วงของ ห้ามชุมนุมเกินกี่คนอะไรอย่างนี้ด้วย
ไม่ใช่ การปฏิรูปวันนี้นะโยมนะ วันนี้ต้องเข้าใจว่า ไม้ประชาชนนี่สามารถส่งไม้ในที่นี้ก็คือว่า ทำเรื่องส่งไปยังสปช.สนช.
ครับ
ถูกไหมโยมไอ้คนที่ปฏิรูปอยู่ตอนนี้ก็คือคนที่อยู่ในสนช.
อืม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  ฮะ
ต้องแสดงความรับผิดชอบ คนที่อยู่ในสปช.ต้องแสดงความรับผิดชอบ
ครับ
แสดงความรับผิดชอบในที่นี้ก็คือว่าคุณต้องทำงานให้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
แต่เขาบอกว่าทำแล้วยังไม่พอเวลามันสั้นเกินไปไปได้แค่หน่อยเดียวแล้วเวลาจะหมดไปตามวาระของคสช.ถ้าเกิดว่าจะยืดอายุของนายกรัฐมนตรีออกไปนี่เพื่อจะทำให้ โรดแมพมันไปทั้งองคาพยพอะ ทั้งคสช.ด้วยทั้งสนช.ด้วย อะไรแบบนี้เนี่ยท่านเห็นยังไงบ้างครับ
อย่างนี้นะโยม อาตมาภาพมองว่าวันนี้ มันหมวดหมู่ของการปฏิรูปประเทศไทยมันต้องเดินไปข้างหน้า โรดแมพนะ
ครับ
มุมมองส่วนตัวเฉพาะอาตมาภาพนะโรดแมพมันก็อยู่ในส่วนของโรดแมพนะโอเคโรดแมพเป็นพื้นฐานที่ว่าทางคสช.ได้วางไว้
อืมอืมอืม ครับ
แต่ในเมื่อโรดแมพที่วางไว้ อายุของโรดแมพกับระยะเวลาของการปฏิรูปมันไม่ match กันเนี่ย แนวทางของการปฏิรูปเนี่ยมันต้องเดินหน้าต่อไป
ครับ
ถูกไหมแต่โรดแมพมันกำหนดไว้เพียงแค่นี้ อาตมามองว่าการขยายระยะเวลาของโรดแมพก็ทำได้
ครับ
ไม่ได้เป็นการต่ออำนาจให้กับ รัฐบาลหรือว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะ
ครับ
แต่เป็นการต่อเวลาให้กับการปฏิรูปประเทศ
จะทำยังไง
คิดถึงความส่วนรวมกันหน่อย
ที่พลเอกประยุทธ์จะไม่บอบช้ำ
จริงไหมโยม
กับการถ้าเกิดต้องต่อ จะโยนภาระไปให้ประชาชน ทำประชามติหรือมาจากหน่วยงานองค์กรระดับล่างๆแล้วก็ระดมเสียงกันขึ้นมาบอกว่าต้องการให้อยู่ต่อต้องการให้อยู่ต่อคือวิธีไหนที่จะทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอบช้ำน้อยที่สุด
เรื่องของ ที่จะทำให้พลเอกประยุทธ์บอบช้ำหรือไม่บอบช้ำก็คือต้องพูดกันตรงๆ มันก็ต้องมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้ว
ครับ
คุณก้าวกระโดดมาทำการรัฐประหารเนี่ยคุณก็บอบช้ำอยู่แล้ว
อืม
แต่ด้วยในความสำนึก ความเป็นคนไทยของพลเอกประยุทธ์
ครับ
สำนึกในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่จะต้องออกมาร่วมกันปกป้องออกมาร่วมกันปฏิรูปประเทศนะ เขาถามว่าเจ็บใช่ไหมเขาต้องเจ็บอยู่แล้ว
ครับ
นี่พูดประเด็นแรกเลยนะ
ครับผม
แต่ถามว่า ในเมื่อ เส้นทางที่เขาเดินมาตั้งแต่วันที่22 พฤษภาคม
ครับ
2557 จนถึงวันนี้ ถามว่าเส้นทางที่เขาเดินมาเนี่ยเขาทำเพื่ออะไร ทำเพื่อส่วนตัว
ครับ
พวกพ้องหรือทำเพื่อคนส่วนใหญ่ของประเทศชาติ
เพราะฉะนั้นเดินหน้าไปเถอะ
อาตมามองว่าต้องเดินหน้า ถ้าหากว่าเขาจะผลักภาระให้กับ กลุ่มการเมืองคือพรรคการเมืองที่จะแสวงหาผลประโยชน์ที่พูดกันเพื่อที่จะ
ครับ
ให้ไปนำไปสู่การเลือกตั้งอาตมาภาพถามว่าวันนี้ทางออกของประเทศชาติการปฏิรูปประเทศหรือว่าการจัดการเลือกตั้ง
ครับ
การจัดการเลือกตั้งมันไม่ใช่ทางออกของประเทศชาติ เพราะอะไรเพราะวันนี้ถ้าจัดการเลือกตั้งงบประมาณแน่นอน ที่ว่ากกต.ต้องนำมาใช้จ่ายในการเลือกตั้งเยอะแยะเป็น 3-4 พันล้าน
ครับ
นั้นศูนย์เปล่าเรื่องงบประมาณเพราะจัดการเลือกตั้งก็เข้าสู่อีหลอบเดิม
คือหมายถึงว่า
มันไม่ได้ปฏิรูป
คำว่าอีหลอบเดิมความขัดแย้ง
นักการเมืองไม่กล้า
จะกลับมา
ถูกต้อง ความขัดแย้งที่จะกลับมาในที่นี้หมายความว่านักการเมืองนั่นแหละเขาไม่ปฏิรูป
ครับ และ พอนักการเมืองไม่ปฏิรูปก็ไปชะงักหรือว่านักการเมืองก็เล่นในระบบของเขาเอง
ก็ใช่
ทีนี้คนที่ การต่อสู้ภาคประชาชนประชาชนจะออกมาอีก
ก็ใช่ ประชาชนต้องออกมาอีกเพราะว่า มันไม่ได้ปฏิรูปอะไรเลยโยม
ท่านจะออกมาไหม
ในขณะนี้อาตมาภาพเป็นพระอยู่ แต่ถึงเวลานั้น ไม่ ทราบเหมือนกันว่าจะอยู่ครองเพศบรรพชิตหรือว่าเพศฆราวาส แต่หากแนวทางการปฏิรูปประเทศไม่ได้เป็นไป ดังที่ประชาชนเขา คาดหวังไว้ที่ภาคประชาชนนักศึกษาและประชาชนร่วมกันออกมาเรียกร้อง อาตมา ภาพมองว่าวันนั้นถึงอาตมาไม่ออกมา พี่น้องประชาชนเขาก็ต้องออกมา
ครับ
พี่น้องประชาชนออกมาอาตมาก็ทนดูอยู่ไม่ได้หรอกโยม
คุณผู้ชมครับนี่เป็นคำถามหนึ่งที่ อยากจะถาม ท่านหลวงพี่อุทัยเหมือนกันนะ <laughs> ว่าการครอง อยู่ในผ้าเหลืองแบบนี้เนี่ยมอง ภาพการเมืองแล้วคิดอย่างไร และเป็นคำถามที่หลายคนคงอยากจะถามอาจจะฝากถามทางผมเลยเหมือนกันว่า แล้วถ้าเกิดว่าเลือกตั้งเร็วเกินไปทุกอย่างกลับมาสู่อย่างเดิมท่านจะออกมาอีกหรือไม่ซึ่งเมื่อกี้ก็ได้รับคำตอบว่า คือ เหมือนกับว่า ถ้าท่านไม่ออกมาประชาชนก็ออกมาอยู่ดี ใช่ไหมครับ
ใช่ ก็ต้องบอกกับโยมว่า วันนี้ การเรียกร้องของภาคประชาชนเนี่ย เราเรียกร้องมาจนถึงที่สุดนะ
ครับ
เรียกร้องจนมาถึงที่สุดเพื่อให้มีการปฏิรูปประเทศไทย
อืม
วันนี้มีการดำเนินการเรื่องการปฏิรูปประเทศไทยแต่การปฏิรูปประเทศไทยวันนี้ยังไม่แล้วเสร็จปฏิรูปพรรคการเมืองก็ยังปฏิรูป ที่มาของนักการเมืองก็ยังปฏิรูปการเลือกตั้งก็ยังปฏิรูปการศึกษาก็ยัง
ครับ
ปฏิรูปที่ดินก็ยัง
อืม
ไม่ต้องพูดถึงปฏิรูปพลังงาน ไม่ต้องพูดถึง
ครับ
การปฏิรูป สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
อาตมาภาพมองว่า ไม่มีโอกาสไหน ที่จะปฏิรูปประเทศไทยให้ สำเร็จและสมบูรณ์แบบที่สุดได้สำหรับยุคนี้สมัยนี้
สิ่งที่
ประยุทธ์
ครับ
ต้องใช้มาตรา 44 ในการปฏิรูปประเทศ แต่ต้องปฏิรูปประเทศนะ
สิ่ง ครับ
ต้องทำเพื่อประชาชนคนไทยนะ
อืมอืมอืมครับ
ต้องทำเพื่อพี่น้องประชาชนนะ
อืมอืม
อย่าทำเพื่อตนเอง
ครับ
อย่าทำเพื่อพวกพ้อง ให้คำนึงถึงผลประโยชน์
อืม
ส่วนรวมเป็นหลัก แล้วอาตมาภาพเชื่อว่ากระแสที่จะออกมาทัดทานมาต่อต้านพลเอกประยุทธ์และคณะรัฐบาลอาตมาว่าก็จะจางคลายไปเอง
ครับผม
คนทำดี ประชาชนเห็น ใครจะออกมาต่อต้านล่ะมีแต่คนออกมาส่งเสริมให้อยู่ต่อให้อยู่ต่อ
ครับผม
ที่ให้อยู่ต่อก็เพราะว่าเศรษฐกิจมันดีแต่ทุกวันนี้ที่ว่ายังอาตมาภาพมองว่าที่ยังเดินหน้า ไม่ได้เท่าที่ควรก็คือเรื่องปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน
อืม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 
เรื่องปัญหาของราคาเกษตรกร
ครับ
ราคาพืชผลทางการเกษตรที่ต้องปรับปรุงต้องแก้ไขและต้องหาวิธีการกัน
ครับผม อืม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 
คุณมีโอกาสแล้วคุณต้องทั้งซ่อมแซม นะ
ครับ
มีโอกาสที่จะปฏิรูปต้องซ่อมแซมประเทศไปด้วย
ครับผม
ต้องพัฒนาประเทศไปด้วย
อืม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 
ต้องพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนคนไทยไปด้วย
ครับ
ให้พี่น้องอยู่ดีกินดี
อืม
ให้พี่น้องภาคประชาชนอยู่ดีมีสุข
ครับ
ไม่มีใครออกมาคัดค้านหรอก
อืมอืม
ไม่มีใครออกมาต่อต้านหรอก
ครับ
ถ้าเขาทำดีทำเพื่อประเทศชาติ
อืม สุดท้ายและท้ายสุดท่านมีอะไรอยากจะฝากถึงคปท.
คนที่ท่านรู้จัก รวมไปถึงประชาชนและอาจจะฝากไปถึง แฟนๆ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบ้างครับ
ก็เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ญาติโยมที่ว่าเคยให้การสนับสนุน ญาติโยมที่มาร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลไปด้วยกัน วันนี้ประเทศชาติของเรากำลังเดินไปสู่การปฏิรูป ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา1 ปีก็จริงตั้งแต่ 22 พฤษภาคม 2507 จนถึงทุกวันนี้แต่ว่า แท้ที่จริงแล้วเขายังไม่ได้ดำเนินการปฏิรูปถึง1 ปีหรอกใช้ระยะเวลาไม่กี่เดือนที่ได้เข้าไปสู่หมวดหมู่ของการปฏิรูป
ครับ
การให้โอกาสให้เวลาอดทนอดกลั้น อาตมาภาพมองว่าการปฏิรูปประเทศชาติ จะทำให้สมบูรณ์แบบได้ ก็ต้องให้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ต้องทำงานให้ขมักเขม้นเอาจริงเอาจังกับการทำงาน แล้วก็ต้องตั้งใจจริง อย่าทุจริตคอร์รัปชัน การทุจริตคอร์รัปชันก็เช่นเดียวกัน อาตมามองว่าที่ผ่านมาไม่มีรัฐบาลไหนที่สามารถจะทำได้หรอก แต่ว่านี่แหละโอกาสที่จะ ขจัดซึ่งทุจริตคอร์รัปชันได้ก็ต้องรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นี่แหละ ต้องใช้อำนาจของ มาตรา 54 44 นี่แหละในการดำเนินการปฏิรูปประเทศ
ครับ
ทุกๆด้านให้รอบด้าน
อืม
อาตมาภาพเชื่อว่าการต่อสู้ของภาคประชาชนจะไม่สูญเปล่าถ้าเขาทำจริงเอาจริงเอาจังในการปฏิรูป
ครับ
อาตมาเชื่อว่าประชาชนให้โอกาส และก็เห็นใจคนที่เข้ามาทำงานรับใช้ประชาชนโดยแท้จริง
ครับ
ที่ไม่ได้มาจากการซื้อเสียง
อืมอืมอืม
ไม่ได้มาจากการทุจริตคอร์รัปชันแต่เขาได้มาจากการที่ว่า เพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชนสองฝ่าย ไม่ให้ประชาชนคนในประเทศด้วยกันต้องห้ามหันด้วยกัน จนถึงขั้นนองเลือด
ครับ
เขามาหยุดตรงนั้นไว้ได้แล้วก็ เพื่อให้ประเทศชาติสงบ เพื่อให้ประเทศชาติเดินไปข้างหน้าได้
ครับ
อาตมาภาพเห็นด้วยแต่ในส่วนหนึ่ง ถ้าหากว่า เขา ตัวเขาคณะรัฐบาลของเขาเองเนี่ยทำไม่ดี
ครับ
เมื่อไหร่ไม่ต้องห่วงหรอกประชาชนก็จะเป็น ผู้ออกมาตัดสินเขาเองเหมือน ทุกๆครั้งเหมือนกับหลายๆรัฐบาลที่ผ่านมายกเป็นตัวอย่างโยมก็ทราบดีอยู่
ครับ
ว่ารัฐบาลที่ผ่านมาก็โดนแบบภาคประชาชนออกมา
ครับ
ทำให้เขาได้รู้สำนึก ในบุญคุณแผ่นดินนี้ว่าถ้าใครที่มาทำไม่ดีต่อประเทศไทยมาทำร้ายประเทศไทยคนที่จะออกมาจัดการกับพวกเขาก็คือประชาชนประชาชนที่มีสิทธิขั้นพื้นฐานเต็
ครับ ครับผม
มตัวสมบูรณ์แบบ
ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราได้สนทนากับผู้ที่ เคยมีประสบการณ์ในการนำนักศึกษาประชาชนเรียกร้องประชาธิปไตย และในที่สุดแล้ว ทหาร ที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้ออกมา หยุด การที่มีนักการเมืองที่ มีความคิด ที่จะทำให้สถาบันทำให้การเดินหน้าประเทศไทยนั้นต้องชะงักนะครับและในขณะเดียวกันเวลานี้ ท่านก็ให้เวลากับ ผู้ที่เข้ามาสะสางปัญหาเหล่านั้นนะครับนั่นก็คือรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เราจะคอยติดตามนะครับว่าเสียงของท่านนั้นจะดังขนาดไหนนะครับนายกรัฐมนตรีจะได้ยินแล้วก็ มีกำลังใจแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องไปปรับ รูปแบบปรับขบวนของท่านหรือไม่กับเวลาที่เลือกที่จะอยู่ต่อหรือไม่ก็ตามนะครับวันนี้ขอกราบขอบพระคุณหลวงพี่อุทัยอุทัยโยนะครับหรืออดีตก็คือคุณอุทัยยอดมณีผู้ประสานงานเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปท.ขอกราบขอบพระคุณครับ
เจริญพรโย
และวันนี้รายการของเราต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับในคราวต่อไปผมขจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์จะพาคุณผู้ชมไปสนทนากับท่านใดต้องติดตามนะครับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ